ร้านกว้าง
กว้างใช่ไหม
ครับ บื้อ
อุปกรณ์ก็มีการเตรียมความพร้อมทุกๆอย่างแล้วนะฮะก็คือทุกอย่างก็ผ่านการฆ่าเชื้อผ่านการตรวจเช็คทุกๆอย่างพนักงานก็ทำความสะอาดเตรียมความพร้อมทุกๆอย่างแล้วนะครับผม ส่วนทางนี้
Souvenir
นี่ก็เป็นของ souvenir ที่จะเตรียมเอาไว้เพื่อลูกค้าที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาซื้อของต่างๆนะครับผมก็ นี่ก็ทำเครื่องหมายหลายๆอย่างเพื่อให้ลูกค้า คือจะได้เว้นระยะห่างต่างๆในการเข้าถึงพื้นที่จะได้ไม่แออัดกันเกินไป ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะฮะก็มีการทำเครื่องหมายเว้นระยะห่างไว้แล้วก็อากาศในพื้นที่ก็ถ่ายเทนะฮะก็ไม่ได้แออัดมาก ปลอดภัยครับผมอยากให้กลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งนะฮะ จริงๆวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะ15 ตุลานะครับเป็นงานฤดูกาลเปิดท่องเที่ยวของสิมิลันนะครับผมก็ทุกๆปีก็เปิดเราก็ปีนี้เราก็ได้ทำการเตรียมความพร้อมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆที่รองรับของช่วงของเขาเรียกว่าเกี่ยวกับโควิดหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็แต่ว่าปีนี้วันที่ 15 นี้ก็คือไปตรงกับช่วงที่มันมีมรสุมมีพายุเข้ามาในฝั่งอันดามันพอดีก็น่าเสียดายฮะวันนี้ก็มีจริงๆมีลูกค้าที่จองมาแล้วบางส่วนก็อาจจะต้องเลื่อนไปเพราะวันนี้อาจจะมีพายุแล้วก็คลื่นลมค่อนข้างที่จะสูงแต่อาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้อาจจะเบาบางลงครับผม
ครับสถานการณ์ในการท่องเที่ยวของสิมิลันในปีนี้จะเป็นยังไงครับ
คือจริงๆเราก็มีความหวังนะฮะมีความหวังผู้ประกอบการทุกคนก็ได้ทำเกี่ยวกับมาตรฐานของการรับรองนักท่องเที่ยวหรือ SSA Plus หรือว่าชาอะไรพวกนี้ฮะเราก็ยังมีความหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์หวังว่าอยากคนไทยยังอยากให้คนไทยกลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิมฮะก็อยากให้ หายกังวลเพราะพวกเราก็เตรียมความพร้อมทุกๆอย่างทั้งทางผู้ประกอบการเองหรือว่าทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเจ้าหน้าที่ทุกๆคนก็ฉีดวัคซีนแล้วฮะเราก็อยากให้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและก็ห่วงใยทุกๆคนอยู่แล้วครับผม
ครับของอุทยานแห่งชาติเกาะสิมิลันเป็นการท่องเที่ยวซื้อตั๋วแบบล่วงหน้านะครับเมื่อวานก็มีผู้ประกอบการเกี่ยวกับไดวิ่งจำนวน3ลำนะครับ นักท่องเที่ยวประมาณ50คนมาซื้อตั๋วแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานเรามียอดรายได้ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับวันนี้เป็นวันที่15แต่ว่าเป้าหมายก็อาจจะเที่ยววันที่16 17ก็จะมาซื้อตั๋วล่วงหน้าประมาณสัก 300-400 คนนะครับซึ่งเป็นรูปแบบ one day trip ซึ่งจะอาจจะเข้าเกาะ4และเกาะ8ก่อน ครับเมื่อวานเองผมก็ลุยนะครับดูเส้นทางแล้วนะครับปรากฏว่าถึงแม้ฝนจะไม่ตกแล้วฟ้าเปิดให้แล้วแต่คลื่นยังแรงอยู่นะครับเนื่องจากยังมีมรสุมทางด้านตอนเหนือของประเทศไทยนะครับทำให้ มีคลื่นแนวตะวันตกเฉียงใต้มีความสูงประมาณ 2-3 เมตรอยู่นะครับซึ่งเมื่อวานเองก็ได้ไปดูพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ไปดูความพร้อมที่เกาะด้วย ปรากฏว่าในพื้นที่เกาะตอนนี้เองคลื่นยังแรงอยู่นะครับโดยเฉพาะที่เกาะ8อาจยังเข้าหาดต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งสองเกาะเลยครับเนื่องจากคลื่นยังแรงอยู่แล้วก็ เป็นสิ่งที่ยินดีมากๆผู้ประกอบการทั้งหลายก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อตั๋วแบบล่วงหน้าแต่ว่าเขากำหนดวันโดยติดตามกรมอุตุนะครับและก็ประกาศจังหวัดหรือประกาศเรื่องของ การป้องกันภัยนะครับซึ่งเองเราก็มีหน่วยกู้ภัยอยู่จำนวน6ชุดที่มีความพร้อมนะครับนะครับ